นี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เที่ยงวันนะฮะ จนตอนนี้ก็
ครับผม
4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ยังอยู่ให้กำลังใจกัน ทุกคนน่ารักมากอ้าว ส่งเสียงให้ตัวเองก่อนแล้ว
พวกเรานะครับก็หวังว่าความรักความสุขที่พวกเรามอบให้นะครับจะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการทำงานในการเรียนและตลอดไปนะครับผม ไปหน่อยฮะเดี๋ยวจะตกครับ ครับ อย่างที่บอกไปนะครับพวกเราทุกๆคนนะครับ ก็หวังว่าความรัก และความสุขที่เรามอบให้ทุกคนในวันนี้นะครับจะคอยเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนเสมอไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนนะครับเราทุกๆคนจะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับผมพวกเรานะฮะชาวช่อง3ทุกคนนะฮะต้องขอบคุณแฟนๆช่อง3ทุกคนนะฮะที่ให้การสนับสนุนนะฮะแล้วก็ รักพวกเราอยู่กับพวกเรามาตลอด 46 ปีครับผม
ใช่ค่ะและพวกเราทุกคนนะคะก็เชื่อว่าในวันข้างหน้าเนี่ยพวกเราทุกคนก็จะได้กลับมาร้องเพลงและสนุกกันแบบนี้อีกทุกครั้งนะคะ
ต้องขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะคะวันนี้ ทั้งทีมดารานะคะผู้จัดแล้วก็ทุกท่านของช่อง3ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่มามีความสุขกับพวกเรานะคะ
และภารกิจรักวันนี้ของเรานะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นแฟนๆเองโดย ทุกคนนะครับได้มีความสุขกันขอบคุณมากๆครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับนั่นคือวันเกิดช่อง3เรานะครับครบรอบ 46 ปี อยากให้ทุกท่านในที่นี้มาร่วมกัน อวยพรร้องเพลง Happy Birthday ของช่อง3กันทุกท่านครับ เชิญครับ ซ้อมกันมาแล้วใช่ไหม ไม่ได้ยินเลย
ฉันขอให้เธอโชคดีฉันขอให้เธอสุขใจที่ความต้องการเป็นสิ่งใดก็ได้สมใจที่ต้องการฉันขอให้เธอนั้นโชคดีฉันขอให้เธอเป็นสุขใจจะทำอะไรก็มีใครรัก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
สุดยอดครับ